วันนี้ กับผมจะมาเล่น UFB 2 เล่น2คน
ฉันแย่แน่ โอ้ย แล้วแกล่ะเอาเบียร์ไหมพวกได้เวลาดื่มแล้วสิ
เบาเสียงหน่อยแป๊บนึงนะครับเบาเสียงก่อน
เล่นไม่เป็น
หูจะแตก
หนูเล่นไม่เป็น
ผมสีแดงน้องสีฟ้า เริ่ม
หนูเล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็นอีก งั้นผมเล่นคนเดียวก็ได้ เปลี่ยนใหม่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 นะครับ แป๊บหนึ่ง
ใช่แต่เธอเอา ไม่เอาหน้าอย่าทำไร้เดียงสา
เล่นแบบมันจะมีแบบเป็นด่าน น้องนั่งอยู่ข้างๆครับ
ดวงดาวใครสนน่ะ
ถึงตัวนี้ มาเทสเกม
เอาเพิ่มอีก
เร็วเร็วเร็ว เรามาวัดฝีมือ ใครจะเล่นมวยปั้มเก่งกว่ากัน ผมสีฟ้า บอทสีแดง
ไม่ อยากทำอะไรก็ตามใจ
ถ้ากดค้างแล้วก็ตามลูกศรเข้าไปปุ๊บมันก็จะกระโดดไปตามลูกศรที่เราชี้นะครับ เราได้1แต้ม เอ้ยเอ้ยค้างค้าง เว้ย เฮ้ย มันชนะเราได้ไง เย่ เย่ อัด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  เฮ้ย ทำไมเป็นงี้เนี่ย กิ้งเป็นหอยทากเลย เย่ เราได้1แต้มแล้ว เราได้2แต้ม เราได้3แต้ม เย้ ชนะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย